ข้อ 3 ถ้าคุณจะเข้าใจปัญหานี้ คุณจะต้องการข้อมูลอะไรเพิ่มเติม เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ตอบครู ตอบหลายตัวเลือก ตอบครูชื่นใจ หลายตัวเลือกแปลว่าตอบมากกว่า 1 ตอบค่ะ 1. รายละเอียดเกี่ยวกับหุ้นที่ลักกี้ซื้อ 2. ทางคณะมีเครื่องจักรที่มีประสิทธิภาพเพียงพอ ไหมสำหรับอะไรลูกสำหรับในการตัดเย็บแฟชั่นดีไซน์ให้กับ นักศึกษาใช้ยืมก่อน 3. มีใครยืมเงินลักกี้ไหม แล้วยังไม่คืน อีกหรือเปล่า 4. ช่องทางการช่วยเหลือการเงินที่เป็นไปได้สำหรับลักกี้เพื่อให้ลักกี้มีช่องทางในการนำเงินมาคืนได้ ตอบค่ะ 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 ตอบอะไรลูก อ่ะให้ยกมือยกได้มากกว่าหนึ่งตัวเลือกใครตอบหนึ่งยกมือ เอามือลง ใครตอบสองยกมือ เอามือลง ยกได้เรื่อยๆใครตอบสามยกมือ ใครตอบสี่ยกมือ เฉลย เฉลยเนาะเริ่ม1 2 3ข้อที่ต้องตอบ เริ่มนะจ๊ะเวลานักเรียนคิดให้นักเรียนคิดอย่างนี้ 1แต่ละตัวเลือกเนี่ยอะไรเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า 2อะไรเป็นการแก้ปัญหาระยะยาว 3ตัวเลือกไหนที่ส่งผลต่อการวางแผนในอนาคตแค่นั้นเองเริ่ม ตัวเลือกที่ตอบคือข้อ1 2 3ตึ๊ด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  ตอบข้อ ตอบข้อ ดีใจด้วยกับคนตอบข้อ2 3 4ปรบมือ เฮ้ยทำไมโค เริ่มดูนี่ลูกข้อที่1รายละเอียดเกี่ยวกับหุ้นที่ลักกี้ซื้อคำตอบคือรู้ไปแล้วยังไงคะลูก มันเป็นหน้าที่ของลักกี้ที่ต้องไปบริหารจัดการหุ้นจำนวนนั้นถูกต้องไหมคะ เราไม่ได้ส่งเสริมให้เขาซื้อด้วยซ้ำ จะซื้อเรื่องของเขาแต่เขาต้องเอาเงินมาคืนถูกต้องไหมคะดังนั้นข้อนี้เราแค่ไม่จำเป็นต้องรับทราบแค่รู้ว่าเขาซื้อแล้วก็ต้องไปอธิบายเขาว่าจริงๆต้องเอามาคืนเราเนาะข้อนี้ตัดทิ้งข้อ2ทำไมต้องตอบคำตอบข้อ2เพราะเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะอะไรโลก